ช่อง 3 สั่งเชือดถอดรายการชิงร้อยชิงล้านออกจากผังแล้ว หลังออกอากาศทางฟรีทีวีมายาวนาน ชี้ไม่มีปัญหา แต่เป็นเรื่องของธุรกิจ ล่าสุดวันที่ 2 มิถุนายน 2558 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางช่อง 3 ได้ถอดรายการชิงร้อยชิงล้านออกจากผังออกอากาศ โดยให้เหตุผลว่าทาง Workpoint มีทีวีดิจิตอลเป็นของตัวเอง ซึ่งมีชื่อช่องว่า Workpoint TV และควรนำรายการที่ตนผลิตไปออกอากาศในช่องของตัวเอง ทางนี้กฎของทีวีดิจิตอลยังระบุไว้อีกว่า ไม่ให้เจ้าของช่องผลิตรายการให้ช่องอื่น อย่างไรก็ตามทางช่อง 3 ยืนยันว่า การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่เรื่องราวเป็นความเหมาะสมทั้งนี้การถอดรายการชิงร้อยชิงล้าน มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2558 ส่วนรายการที่จะนำมาออกแทนรายการนั้นยังไม่มีการเปิดเผย